ทุกๆ ครั้งที่ผมแกล้งตำรวจได้สำเร็จ เช่น แกล้งตำรวจตกน้ำหรือรถระเบิด รถของผมจะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถของผมที่อัปเกรดขึ้นจะบ้าสักแค่ไหน และสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมอยู่ที่ประเทศลาซิตี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเจอกันได้ที่ลาซิตี้ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย การที่เราจะแกล้งตำรวจได้เนี่ยเพื่อน มึงฟังไว้นะเว้ยเราต้องมีสมองอัน
ว่ายังไงอือฮึ
200 IQ
แต่มึง 8 IQ นะ
ซึ่งในการวางแผนในคลิปที่แล้ว คุณจำได้ไหมว่าผมอะพลาดไปกับเหินระเบิด แต่ในครั้งนี้ ผมจะไม่พลาดครับ ผมจะทำให้ตำรวจพลาด
อายไหมไม้โทระยะราชา20วิอะเมื่อกี้
และเดี้ยงซะ ไม่อายไม่อายไม่อายเขาเรียกว่าประสบการณ์
รอบนั้นอะ
การหนีอะ
ประสบการณ์ หลบมาแล้วเพื่อนหลบมาแล้ว
โดดมาแล้ว Yo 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 hello what's up bro
เฮ้ยโย
แม่งยิงยิงมันยิงไม่คุยอ่ะ
ยิงเหรอวะยิงแม่งว่ะนี่โชว์ที่กลางได้นี่
ยิงจัด นี่ถ้ายิงนี่เดี๋ยวไต่โชว์นี่
เฮ้ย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 
นี่ นี่เฮ้ยตำรวจตามไม่ทันว่ะตำรวจตามไม่ทันว่ะขนาดผมไต่เพิ่งเหินนี้นะครับเราจะมางี้แล้วก็ซึบนี่ลงแต่ว่ามันไม่โง่อ่ะ
เอาหลดตามไม่ทันนั่นแหละ จริง
ถ้ามันโง่นี่แหละแปลก แป๊บนึงเอาใหม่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 
รออะไรอ่ะห่างโคตรไกลอ่ะ
เราต้องทำแบบรถเราเฉียดเฉียด
อีกเทคนึงอีกเทคนึง
ได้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 
รอมันก่อนรอมันก่อน
รอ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 แบบใกล้ๆเลยใกล้ๆเอออันนี้คือกูเฉียดมาก
อุ้ย
กูเฉียดมากไอ้เหี้ยมันระเบิด
อุ้ย อุ๊ยเราจะระเบิดเหมือนกันเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแต่รถมันไม่ระเบิดไอ้เหี้ยเราก็เกือบระเบิด
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ระเบิดวะเพื่อนเมื่อกี้ผมอึ้งอยู่นะเมื่อกี้ผมอึ้งเอาละฮะเรายังมีแผนหนึ่งมึงจำตรงนี้ได้ปะ
เฮ้ย
เราจะฉีกซ้ายออก
อ่า
แล้วก็รอชนเว้ยรอชนถ้ามันมากูรอชน
เอ๊บ อุ้ย
เหี้ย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 
อุ้ย เอามาซุนเอาซุนเอาซุนเอาซุน
กูชนอยู
เอาซุนเอาซุนเอาซุนเลยชนซุนอ่ะ
่ ชนอยู่มันจะลงไปเนี่ยกูชนอยู่สวย
สวย
สวย
สวยจับปะวะเฮ้ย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 มันฝืนมันฝืนฮัลโหลครับคุณตำรวจฮะ
ไม่รู้ดับว่าดับ
ไอ้เหี้ยทำไมแต่งตัวกันวะตำรวจอ่ะ
ไม่รู้หน่วย FBI เปล่าหรือว่าแบบอาจจะเป็นเทศกาลแฟนซีไงเพื่อน
เออ เพื่อนยิงมันเพื่อน
เพื่อนทำไมตำรวจใช้ปืนก๊อกวะไอ้เหี้ยรถเราไอ้เหี้ย
หายเลย เอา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 
ตำรวจขโมย
เอา
เอาไอ้เหี้ยตำรวจขโมยรถสรุปตำรวจแกล้งเราหรือเราแกล้งตำรวจวะไอ้เหี้ยในเมื่อเราสามารถแกล้งตำรวจให้ตกน้ำได้เดี๋ยวเรามาดูรถอัปเกรดกันเลยดีกว่ารถที่เราได้อัปเกรดนั่นก็คือ3
มึงเนี่ยแหละ
2 1ไงเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
รถเหี้ยอะไรวะเนี่ยอัปเกรดมาเป็นเรือเลยยิบหาย
มันไม่ใช่รถ มันคือเรือ
ในครั้งนี้ที่เราได้อัปเกรดมาจะเป็นเรือใช่ไหม
อ่าฮะ
คือในหัวสมองกูคิดไว้ว่าเนี่ยเรามีรถที่เป็นรถเครนใช่ไหมล่ะรถเราอัปเกรดมาเป็นเรือแล้วก็แบบเราดันเห็นปะดันเราค่อยๆดันอะเราให้มันไปตกน้ำอะเก็ตปะเพื่อนกูฝากหน้าที่นี้ให้มึงรับผิดชอบกรุณารับผิดชอบอย่างดี
แล้วยังไงต่อ เฮ้ยเพื่อนแป๊บนึง
อะไร
แม่กูโทรมา
โอเคค่อยๆยูไปเพื่อนกูว่าน่าจะเป็นไปได้ กูว่าน่าจะเป็นไปได้
กูว่าอีกนานนะเขาจอดดูน่ะเขามึงทำเหี้ยอะไรกันน่ะเขาจอดดูน่ะเห็นไหมน่ะ
อ๋อผมเข็นเรือครับจะไปแกล้งตำรวจฮะ
ไอ้เหี้ยเขาคิดว่าโปรหรือเปล่าวะไอ้สัตว์มันโปรเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เอากรรมกรก่อสร้างเอาหน่อยเอาหน่อย
มันจะระเบิดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย หนุ่มคนครับระวังระวังระวังสวยสวยเอาลงได้เอาลงได้เพื่อน สวยมาต้องอย่างนี้
เฮ้ยจมจม เอาจมเอา
เอานะซึ่งในตอนนี้นะครับเราเบิกเรือไว้ตรงนี้นะโอเคไหมคือแผนการอัน200 IQ เนี่ยมึงไปเอารถมาดิเพื่อนบ่อยไปเอารถมาด่วนเลยไปเอารถ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้เดี๋ยวผมเอารถแป๊บนึงครับมาแล้วครับเจ้านาย
โอเค กูบอกนะมึงไม่ผิดเว้ยที่มึงเอารถจักรยานมา
เอาก็มึงบอกรถอ่ะ
โอเคขอบคุณมึงมากที่มึงไม่เอารถดีมาอ่ะจักรยานใช้ได้เพื่อนใช้ได้อ่ะสมมุติว่าจักรยานใช่ไหมมึงลองเหินขึ้นเรือไปนี่เอาจักรยานเหินขึ้นเรือซึมโอเคสมมุติว่านี่คือรถลำใหญ่นะแล้วก็ จะมีหนึ่งคนที่อยู่บนเรือแล้วก็พยายามขับออกไปเก็ตไหมตอนที่จังหวะตำรวจเหินมาเนี่ยเราจะต้องลุ้นกันว่าตำรวจมันจะขึ้นเรือเราด้วยหรือมันตกน้ำเว้ยถ้ามันขึ้นเรือเรามีสอง มึงเข้าใจปะกระทืบมันเลย
เฮ้ยอันนี้เพื่อนขับมาใช่ไหมมันกำลังลงน้ำมาใช่ไหม
เออ
กูยิงเรือกูยิงปืนใส่ล้อมันโป้ง
เออ
มันก็จะหักลงทะเลเลยเก็ตปะ
เออ ถูกและในตอนนี้มันได้เวลาที่เราจะแกล้งตำรวจกันแล้วฮะ มาแล้วเพื่อนตอนนี้ตำรวจมาแล้ว
สวย
แต่ว่าเรือของเรานี่มันต้องตึงถูกไหม
ถูก กูรอยิงล่อเลยแหละ
อุ้ยนี่ไงเอ้ยตำรวจชนครับตำรวจชนห้ามยิงยางตำรวจชนนะครับห้ามยิงยางไอ้เหี้ยมันยิงยางกูเพื่อน
ด่ามดิมด่ามดิ
over control ไอ้เหี้ยกูโดนสองยางเพื่อนกูโดนสองยางกูโดนสองยางกูโดนสองยางชิบหายแล้ว
ด่ามันเพื่อน ด่ามัน
เอาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตรงนี้จะแตกไหมไม่แตกว่ะ
ใกล้ถึงยังเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วป้ามาแล้วป้า
เพื่อนมาแล้ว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 
เห็นแล้ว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 
โอเคเรือชาวประมงผมขออนุญาตขึ้นเรือไปตกปลา
กูรอยิง
อุ้ยเหี้ย เตรียมยิงเพื่อน เตรียมยิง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 
เฮ้ย
สวย
มันมาไม่แล้วเฮ้ยวะ
ไอ้เหี้ยมันมาเพื่อน
เพื่อน
มันมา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 
ได้เวลาใส่ ได้เวลาใส่เพื่อนลงใส่เลยลงใส่กับมันเลย
ใส่ดิใส่เฮ้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวกูพยายามดันกูพยายามดันเดี๋ยวกูพยายามดันให้กูพยายามดันสวยสวยจัดสวยจัดสวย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 
สวยสวยตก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  สวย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 
เออมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
นี่ไง สวยสวยสวย
เฮ้ยมันแอบมันแอบมันแอบทำไมวะเพื่อน
แอบเกี้ยแล้วหัวโผล่ต้องนองต้องนองต้องนองนะ
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหนะ
เอาลกลกลกเอาโดดโดดเอา
เอา สรุปกูผู้ร้ายหรือกูเป็นตำรวจไหนเฮีย
แม่ง
เย้
เหมือนโจรเลยว่ะส่วนรถคันที่เราได้อัปเกรดมานั่นก็คือนี่เพื่อนอัปเกรดแล้วเพื่อนมึงรู้ป่ะวิธีการออกจากตรงนี้เนี่ยทำยังไงเนี่ย
เอาออกไงเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวมึงรอดู นี่แม่งเลี้ยวผิดฝั่งทำไมไม่ไปฝั่งนู้นวะ
อ้าว เอาไอ้เหี้ย mission fail ไอ้สัตว์
และในรอบนี้รถที่เราได้อัปเกรดมานั่นก็คือรถสปอร์ตติดไอพ่นมี jetpack ไว้โคตรไวซึ่งแผนนะครับผมวางไว้ว่านี่อย่างนี้เลยเพื่อนแผนที่เราได้คือนี่กูจะขับรถมาตรงนี้ใช่ปะแล้วมึงก็ลงรถเสร็จปุ๊บใช่ไหมมึงก็กด
เออ
Y คุกเข่าบอกผมยอมแล้วครับคุณตำรวจผมไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
มึง
ยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้ว
ถูกแล้วตำรวจมันก็จะขับรถมาใกล้มึงใช่ไหมล่ะนี่กูก็จะหันตูด
เออ
เสร็จปุ๊บซึม
กูเฮ้ยกู ไอ้เหี้ยกูตายได้เลยนะเมื่อกี้
มึงยอมสละชีพเพื่อรถในการอัปเกรดให้คนดูได้เห็นได้ปะล่ะ
โอ้โหได้เลยเพื่อน
มึงทำได้ไหมเสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียหัวเข็มขัด
ไม่มีปัญหา อย่าเสียสัตว์แต่กูจะเสียเพื่อนแล้วตอนนี้เฮีย
มึงใจเย็นเพื่อน
โอ้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายเอ้ยคนเดิมเลยนี่ว่าไอ้สัตว์
โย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 
ไอ้คนเดิมนี่ว่าไอ้โม่งเลยนี่ว่า
เอานะ10 วินะ10 วิ10 วิ10 วิเพื่อน10 วิ10 วิ10 วิอุ้ยเหี้ยแตก
มึงแตกกูก็แตกนะอุ้ย
โอ้แรงจัดแรงจัดแรงจัดแต่แตกได้แต่รถเรายังมีความเร็วสูงเพื่อน
เพื่อนไหว
ตรงนี้เดี๋ยวกู spin right now bro ซึมเยี่ยม
กูสปินไล่ลาวไล่ลาวเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเพื่อนรถพังนั่นนะเอ้า
อุ้ยนี่ขอซ่อมได้ขอซ่อมขอซ่อมขอซ่อมได้ไหมครับขอซ่อมขอซ่อมครับ
แตกยังแตกยัง ขอซ่อมครับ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 ขอซ่อม
เดี๋ยวให้ยางคืนฮะเอายางไหมครับเอายางไหมอีมันไม่เอาด้วยโง่จัด
ไหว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 ไปไปไปแต่รถมันแรงกว่าเราเพื่อนไอตี
นี่ตามแผนนะตามแผนตามแผนตามแผน
เอ้ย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 หมดตอแหลหมดตอแหล
โอเคมึงลงเลยมึงลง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  วิ่งวิ่งไปตรงถังวิ่งไปตรงถัง
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เอ้ยยิงบนรถไม่ได้ยิงบนรถไม่ได้บอกตำรวจ
ยิงบนรถไม่ได้นะคุณตำรวจผมลงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนผมวิ่งไปแล้วคุณตำรวจเอาเพื่อนผมก่อนดิไม่เอาเคสชัวร์หรอ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้วยอมครับยอมยอม
สวยระเบิดไม่ระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยระเบิดระเบิดกูตายกูตาย
ระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอสวยตายป่ะมันตายป่ะมันตายป่ะเพื่อน
โอ้ยมันไม่ตายเฮียกูตาย
เหี้ยมันไม่ตาย
เอาเฮียกูโดนจับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยแผนแรกไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันใหม่อีกครั้งหนึ่งมึงว่าไงแผนเดิมจะใช้ได้ปะ
เอ้า ว่าใช้ได้ชิว
ใช้ได้เหรอมาแล้ววะ เอาเลยฮะใช้ได้เหรอวะแผนเดิมอ่ะกูเปิดแบบนี้เลยเนี่ยตึงๆเลยมึงลงเสร็จปุ๊บใช่ไหมมึงบอกเอ้ยตำรวจครับตำรวจผมค้างแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอต่อเทค2ได้ไหมครับเดี๋ยวให้ยางคืนอะไรเงี้ยเก็ตปะ
เฮ้ย มึงเปิดได้แผ่นแล้ว เออ เออ
โอเค
โอเค
เฮ้ยรอบนี้เรามาดีจัดรอบนี้มาดี ค่อยๆ กูชนแม่งก่อนเลยแล้วกัน <laughs> นี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผม emote sleep ผมทำตัวแบบหายก่อนโอเคเดี๋ยวไม่เห็นผมนะดูดิโคตรเนียนอะถ้ามองฝั่งนู้นอะดูดิเหมือนไม่มีคนเลย
ได้ยินไหมครับคุณตำรวจได้ยินไหมผมค้างครับผมค้างอ้าปากอะไรครับคุณตำรวจ
เอานะ เอานะมันสังเกตกูนะ
เลย
ขอดูหน่อย
อุ้ย สวยกูตายมันก็ตายฮะ
สวย กูตาย ไอ้เหี้ยมันไม่ตายไอ้เหี้ยตำรวจดึกทำไมมันไม่ตายวะ
กูโดนเอากูโดนรอบสอง เอา
มันเอามึงไปทำคดีแล้วเหรอ
มันโง่ไอ้เหี้ยมันทำอะไรมันไม่รู้เนี่ยอยู่ดีมันขับมาชนถังเองตายเลยอยู่ดีๆมันก็ขับมาแล้วก็ชนถังเองตายไอ้เหี้ยงง
เอา
กูนอนตายเนี่ยกับมันอ่ะ
ไม่แล้วที่กูทำมาทั้งหมดคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายยากตายเย็นแต่เสือกตายโง่ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอเคในเมื่อมันระเบิดนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดรถกันภายใน3 2 1 ซึม
อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ
นี่ อันนี้คือ
รถอะไรอ่ะ
ว่านะชิวเลยเนี่ย
เออ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยและรถคันที่เราได้อัปเกรดมานั่นก็คือรถที่มีความสามารถกางร่มแถมยังยิง
ชิว
RPG ได้อีกด้วยความโกงของรถคันนี้เนี่ยผมให้ไปเลย10 ส่วน 10แต่ความสามารถที่เราจะใช้มึงลองดูเพื่อนกด
เราจะตาย
E กด Space Bar นี่ เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดใน
แค่นั้นนะ
episode นี้ที่เราอัพมา
รถมันจะทันไหมเนี่ย
ทันแหละ
รถมา
แม่งติดิดติดิด ตำรวจมาฮะแผนแรกเลยนะเว้ยง่ายๆ เข้านี้ไง
มันเข้าได้เพื่อน
ไง
เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
เหี้ยมันเข้าไม่ได้
เฮ้ย
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วนี่
สวย
นี่โอเคสวย
สวย
ต้องเล่นแบบเล่นเหลี่ยมหน่อยเพราะว่ารถเราค่อนข้างช้าถูกปะ
ไปไปไป ตามหลังมาแล้วนะเพื่อน
สวย สวย
เย็ดเย็ด
อุ้ยหมาไวจังวะไอ้เชี่ยยางแตกเพื่อน
เอา ชิบหายละ หายละ
ตอนนี้เราต้องพยายามคุมยางฝั่งซ้ายไว้
ได้ได้ได้
ฮึบ อุ้ยชิบหายแล้วแตกปะไม่แตก
ยังไม่แตกยังไม่แตกขวาเฮ้ยซ้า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 ยละซ้ายหลัง
โอเค ว่าตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เหลือยางหนึ่งนะครับคุณตำรวจ
โดดลง โดดลงไปเลย
ยังไม่แตกครับเหลืออีกยางหนึ่ง สวย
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 สวยงาม
สวยงามต้องรอดูแล้วตำรวจจะตกเปล่า
มันไม่ตามดิซ่อมซ่อมซ่อมจังหวะนี้ซ่อม
ซ่อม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 ด่วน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 แม่งคันนี้มันเล่นยากจังวะ ตำรวจมายังวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มากูไปแล้วเด้อคิดว่าจะดีนะคันเนี้ย
ตำรวจอยู่ข้างบนปะ
เฮ้ยด้านบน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  สวย สวย
สวย
สวย
อยู่แล้วตรงเนี้ย
อยู่แล้วอยู่แล้วเอียเกือบตกมันเกือบตกมึงขับมาว่า
กูจะยิงให้ตกอ่ะเอาดิ
เอา
เอา
<laughs> มันจะเหินมันจะเหินเฮ้ยเฮ้ยเวอร์จัดเวอร์จัดเวอร์จัด
เว้ยไม่เอ้ย รถไม่ดับรถไม่ดับ อุ้ย
มันดับปะน่ะ
อุ้ย
ดับปะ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 
กูไหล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 
เฮียมันก็ไหล
เหี้ย
<laughs> แม่งตายเลยเฮียเมื่อกี้มันจะเหินมันเหินเกือบขึ้นอ่ะเอาละฮะเรามาถึงรถอันดับสุดท้ายรถที่เฟี้ยวฟ้าวกับเจียวเรืองแสงนะครับนั่นก็คือรถปล่อยหมัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้น่าสงสัยเลยนะครับผมอย่าตามผมไอ้เหี้ยน่ากลัว
เฮ้ยแต่คนมาดู เฮ้ยมาตาม โอ้ยดูดิตามกันเต็มเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าตาม
อะไรอ่ะตามไหมอ่ะ
เอา ตามก็แล้วแต่ว่ากูกระโดดได้อะ
ตามได้ก็ตามว่ะไอ้สอง
รถอัปเกรดที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้คือรถที่สามารถปล่อยหมัดได้แถมยังมีเอฟเฟกต์กระโดดส่วนความโกงสำหรับรถคันนี้ผมให้ไปเลย10 เต็ม 10 อีกครั้งหนึ่งเอาละสำหรับรถคันนี้นะครับ ผมมองว่ารถเมื่อกี้นึกว่าดีรถอันนี้ดีกว่าอีก
เฮ้ย
ลำใหญ่จะเดินครับลำใหญ่จะเดินรถอย่างเล็กเลยโกคัสอ่ะ
เอ้ ย โดนเหยียบเฮ้ยเอาดีเย็ด
อุ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เกิน ตรงนี้มันเข้าไม่ได้นี่หว่าใช่ปะนี่ไงนี่เราเข้าทางนี้ไงเพื่อน
เอาดี สวย
เราเข้าทางนี้ไง
สวย
ตำรวจโผล่ด้านหน้าอุ้ยแตก3 ยางแล้วว่ะ
อุ้ยทำไมแตกสามล้อจะแตกไปยังวะ
เฮ้ยมัน take 2ได้นี่ขอได้ปะ
เออตำรวจครับขอเทคสองครับตำรวจ
2 คูณ 3ครับ
ได้ครับ
โอเคโอเคมันให้ take โอเคสวย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เฮ้ยถึงมันจะใหญ่แต่มันไม่เกรียนเท่าไหร่ว่ะเพราะว่ายางมันใหญ่ใช่ปะแล้วล้อมันแตกง่ายมากเว้ย
นี่ไงเพื่อนมึงโดดหน้านี่เลยไอ้เหี้ยรอแม่งอ่ะ
มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
มาครับ10 วินะครับคุณตำรวจ10 วิโอเคไหม10 วินะ take 2โมจะขึ้นปะ
ขึ้นอยู่กูอ่ะ
เฮ้ยสวย
นี่ไง
สวย สวย
สวยมันตกน้ำตกน้ำมันตกน้ำ
สวย อ้าวกูรอขึ้นเลยกูจะตุ้ยหมัดมันเพื่อนมันมีทางขึ้นตรงนี้ทางเดียวเพื่อน มันขึ้นมาปุ๊บกูชาร์จต่อยอ่ะแบบ
มึงรอเลย
power punch อ่ะ
มึงรอเลยรอสเมคแฮมใหม่เฮีย
สเมค hammer hammer เฮ้ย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 
ทำอะไรอะมันทำอะไรอะ ทำอะไรอะมันทำอะไรอะมันทำอะไรอะ
ยิงยิงยิง
แม็ก
smash power เหี้ยไม่ตายด้วยเหี้ยมึงคอยพารอดมาไงวะเหี้ยเอางี้ขอตั้งชื่อคลิปว่ารถอัปเกรดที่แย่ที่สุด
รอยเหี้ย
หรือกูขับโง่เองวะ